มีตสัมพันธ์ Grand Opening เปิดตัวแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่คัดสรรเมนูเนื้อแสนอร่อยจากหลากหลายประเทศ มารังสรรค์เมนูเด็ดเอาใจสายเนื้อโดยเฉพาะ แท็กทีมสาวฮอตอุ้มลักขณาผู้ชื่นชอบเมนูเนื้อเป็นชีวิตจิตใจ พร้อมด้วยแขกรับเชิญผู้มีเกียรติกองทัพสื่อมวลชน มาร่วมลิ้มชิมรสเมนูเนื้อคุณภาพดีจากทั่วทุกมุมโลก และจิบไวน์รสเลิศซึ่งร้านมิตรสัมพันธ์อยู่ภายในโครงการ Little Walk ถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้าติดปั๊มปตทศรีนครินทร์ร่มเกล้าสามารถพบกับเมนูเนื้อที่นำเสนอไม่ซ้ำใคร ในราคาที่คุณพอใจ ร้านมิตรสัมพันธ์เปิดให้บริการความอร่อยทุกวันอาทิตย์ถึงพฤหัสบดีเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาและวันศุกร์เสาร์เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาหรือเข้าไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage มิตรสัมพันธ์ค่ะ
ที่มาที่ไปของร้านมิตรสัมพันธ์นะคะ คือปกติพี่มีลูกที่ชอบกินเนื้อค่ะ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าเอ้ยเราต้องทำกับข้าวให้ลูกกิน และประกอบกับที่บ้านเนี่ยเอ่อทำธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับอาหารมาประมาณ สี่สิบ กว่าปีละ มันก็อยู่ในสายเลือด ดี เอ็น เอ เนาะ ทีเนี้ยเราก็เลย pick up ไอ้ตัวโจทย์ที่เป็นเนื้อที่ลูกชอบเนี่ยขึ้นมาเปิดร้านค่ะ ประมาณนี้
ค่ะ
เห็นบอกว่าส่วนใหญ่ที่ร้านเนี่ยเป็นเนื้อคุณภาพจากทั่วทุกมุมโลกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือจริงๆไม่ได้ทั่วทุกมุมโลก แต่ว่าเราเลือกเนื้อ part ที่แบบ part ที่เป็น grain fed อะค่ะ คือกินธัญพืช
ค่ะ
อ่าเป็นส่วนที่ดี
อืม
แล้วก็เอาเลือก part ที่ดีๆ เนื้อที่ดีๆ วัตถุดิบที่ดีอะมาทำ เพราะถ้า เพราะเอเชื่อว่าถ้าเกิดเราได้วัตถุดิบดีอะ เวลาเอามาทำอะไรนิดนึงมันก็อร่อยละ
อย่างนอกจากเมนูเกี่ยวกับเนื้อแล้วที่นี่ยังมีเมนูอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
นอกจากเมนูเนื้อแล้วสำหรับส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ทานเนื้อก็จะเป็นปลาเป็นหมู อย่างเช่นแบบพวก pork chop อะไรเงี้ยค่ะ มีที่ร้านแนะนำเป็นสเต็กอันที่หนึ่งนะคะ อันที่สองก็เป็นเมื่อสักครู่ที่คุณอุ้มชิม
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นตัว เอ่อ แก้มวัวตุ๋นไวน์แดงผัดกับซอสมะเขือม่วง นั่นแหละค่ะ อันนั้นอร่อยเพราะว่าอันนั้นใช้เวลาตุ๋นประมาณ สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็อีกอันนึงก็คือซูวีตัวลิ้นค่ะ ลิ้นวัวซูวี สิบสอง ชั่วโมงเหมือนกัน อันนั้นแบบละลายละมุนเลย
อร่อยมาก ละมุนมาก แล้วก็สมกับชื่อว่าเป็นมิตรสัมพันธ์ แล้วก็เป็น meat lover นะคะ คือคนที่รักเนื้อก็คือต้องมาทานนะ เป็นสายเนื้อค่ะ ตัวแม่ยืนหนึ่ง คือบนทุกเรื่องได้ยกเว้นเรื่องห้ามทินทานเนื้อ <laughs> ทำไม่ได้จริงๆ คือแบบว่าชอบมากค่ะ เพราะว่า เวลาเราทานเนื้อเราได้ทานเนื้อที่มันมีคุณภาพเนื้อที่อร่อยๆอะค่ะ เขาไม่ต้องผ่านการปรุงแต่งอะไรเยอะอะไรเงี้ย แล้วเป็นคนที่ชอบทานลิ้นวัวมาก จนน้องนิวเคเรียกว่าอีลิ้นอีลิ้น <laughs> กินลิ้นเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็แบบรู้สึกดีใจค่ะที่วันนี้ก็คือได้มีร้านอาหารที่ดีๆที่สำหรับคนที่เป็นรักสายเนื้อแบบนี้ได้มาทานกันกับมิตรสัมพันธ์ค่ะ
ถูกใจเราด้วย
ถูกใจค่ะเพราะว่าเราก็เป็นสายดื่มเหมือนกันการที่เราได้ทานเนื้ออร่อยๆกับไวน์ดีๆนี่มันคืออะไรที่แบบลงตัวมากลิ้นวัวเลยค่ะลิ้นวัวซูวีค่ะคือเขานุ่มเด้งแล้วก็ละลายในปากแล้วก็เป็นสเต็กเนื้อค่ะ
สำหรับคนที่สายเนื้อคอเนื้อนะคะ เรียนเชิญที่ร้านมิตรสัมพันธ์เราอยู่ที่โครงการ The Walk กรุงเทพกรีฑาค่ะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เริ่มตั้งแต่ สิบ โมงจนถึง สี่ ทุ่ม ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์ก็จะดึกหน่อยเพราะเรามี hangout party กันเนาะ ก็จะเป็นเลิก ห้า ทุ่มประมาณนี้ค่ะ
อืม
พี่อุ้มฝากอีกที
เราอุ้มฝากทีก็ได้เชิญชวน
ค่ะฝากเชิญชวนนะคะสำหรับใครที่รักทานเนื้อนะคะก็สามารถมาเจอกันได้ที่มิตรสัมพันธ์นะคะคนที่ไม่ทานเนื้อก็สามารถมา enjoy ได้เพราะว่าเราก็มีเมนูสำหรับหลากหลายมากเลยนะคะยังไงก็เรียนเชิญนะคะฝากร้านมิตรสัมพันธ์เอาไว้ด้วยค่ะ